สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ สาม แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่อูนิโอนเบอร์ลินครับ เปิดบ้านถล่มไมนซ์ศูนย์ห้าไป สี่ศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ถล่มไฟรบวกไป สี่ศูนย์ ครับ เกมนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงอีกแล้วครับ สอง เม็ด แล้วก็ เอมเรชานก็ยิงได้เหมือนกัน ไปกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป สองหนึ่ง เอฟ ซี โคโลนแพ้ให้กับทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค หนึ่งสาม สตุตการ์ดเปิดบ้านเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น หนึ่งหนึ่ง แวร์เดอร์เบรเมนก็เฉือนเอาชนะอาร์เมเนียเบเลเฟลไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วย อาร์ บี ไลป์ซิกครับ เปิดบ้านถล่มชาลเก้ไป สี่ศูนย์ นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้อันดับหนึ่งเป็น อาร์ บี ไลป์ซิกครับ เก็บไป เจ็ด คะแนน อันดับสองเป็นแฟรงก์เฟิร์ตมี เจ็ด คะแนนเท่ากัน อันดับสามเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี หก คะแนน อันดับสี่เอาส์บวก หก คะแนน อันดับห้าฮอฟเฟนไฮม์ หก คะแนน อันดับหกเป็นเบรเมนมี หก คะแนน อันดับเจ็ดสตุตการ์ด สี่ คะแนน อันดับแปดอูนิโอนเบอร์ลินมี สี่ คะแนน แล้วก็อันดับเก้าเป็นน้องใหม่อย่างอาร์เมเนียบีเลเฟลเก็บไป สี่ คะแนนเช่นกันไปต่อกันที่อันดับสิบ ตอนนี้เป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคที่เก็บไป สี่ คะแนน อันดับ สิบเอ็ด ไฟรบวก สี่ คะแนน อันดับ สิบสอง เป็นแชมป์เก่าไบเยิร์นมิวนิกมี สาม คะแนน อันดับ สิบสาม แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สาม คะแนน อันดับ สิบสี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเก็บไป สาม คะแนน อันดับ สิบห้า โฟล์บวก สอง คะแนน แล้วก็ สาม ทีมสุดท้ายครับยังเก็บแต้มไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี โคโลน ไมนซ์ศูนย์ห้า แล้วก็ชาลเก้ศูนย์สี่ มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นอันเดรส คามาลิกของทางฮอฟเฟนไฮม์ที่ซัดไป หก ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ไม่สุดส่วนมากจะจ่ายไป สอง ลูกทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคิมมิช ซาเน่ เลวันดอฟสกี้ ดาลิดา แล้วก็ออกุสตินสันนั่นเอง และโปรแกรมในนัดที่ สาม ยังเหลืออีก สอง คู่นะฮะ แต่วันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม ดึกๆนะฮะ ก็จะมีโวล์ฟบวกเปิดบ้านเจอเอาส์บวก แล้วก็บาเยิร์นเปิดบ้านเจอกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินแล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปเลยดีกว่าครับผมเป็นเกมที่ สี่ ในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้านะฮะ ก็เริ่มกันที่เสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมมีเอาส์บวกเจอไลป์ซิก ไฟรบวกเจอเบรเมน แฮร์ธ่าเจอกับสตุตการ์ด ฮอฟเฟนไฮม์เจอดอร์ทมุนด์ ไมนซ์พบกับเลเวอร์คูเซ่น อาร์เมเนียเบเลเฟลครับจะเจอกับไบเยิร์นมิวนิก แล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอโวล์ฟบวก ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมมีโคโลนเจอแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็ชาลเก้เปิดบ้านเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน